เอาไว้ซะเปล่า
เจ๊
เฮ้ย ใครอ่ะ
เฮ้ย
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 โอ้โห
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยนี่นายเป็น ไอ้เชี่ยคาเมล่าหรือว่าเหมือนลำโพงที่ผายเลย
ไอ้กูคาเมล่า
วิกเกอร์แมนเนี่ย
คุณเป็น Speaker Man เหรออันนี้ Speaker Man เหรอ ไงมาแล้ว
ที่เดียวห้องมันอะ
มาแล้วชาย นี่มึงใช่ไหม
ใช่
สกิวิดี้วิศวะ
นะ Skibidi วิศวะ อันนั้นอะไร Skibidi Party เหรอ ไอ้ซาร์มีห้องเดียวมีห้องเดียวด้วยนะไม่มีด่านอื่นด้วย
มันได้แฟนนะพี่ ได้แฟนนะพี่หนึ่ง
แสดงว่าเราอยู่ฝั่งนี้เราต้องหนีไอ้ส้วมสินะ
เออ Skibidi Toilet อะเย็ดเย็ดเย็ดอะเพลงร้องไงนะ
อีกกี่วันดีดี
ดอมบอมบอมเยสเยส
ไอ้
ไปกันดีกว่า
มึงว่าตอนผีหลอกมันจะมีเพลงขึ้นปะ
เด็กชอบเด็กชอบ กูไม่รู้อะแต่กูน่าจะหาอยู่ไอ้
อาจ
ไหนอ่ะอยากเห็นแล้วเนี่ยไอ้ Skibidi Toilet อ่ะ อยากเห็นส้วมอ่ะอยากเห็นส้วมลอยได้อ่ะ
เขาไม่ให้เห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ยอะไรมืด
เฮ้ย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 
เฮ้ยกู
มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยิน
เฮ้ย
กูได้ยินเสียง
กูได้ยินเฮ้ยกูได้ยิน Skibidi Toilet
กูได้ยินเสียงไปอะ
ตรงไหนอะ
เฮ้ยกูเห็นมัน
เอ้า
มานี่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 
ว้าบอ่ะ โอ้ยเหี้ย
อ๋อเห็นเอ้ยเห็นได้ได้แล้ว
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเหี้ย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 
มานี่มานี่
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยมึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เฮียหัวสายหัว
ไอ้เหี้ยอย่าง
Skibidi
สาย
โง่เลย
เอ้ยมึงอย่ายืนได้ไงเหี้ยมึงวิ่งดิ
เอามันไปแล้วมันไปแล้วมันเข้าซอยนั้นไป
อันนี้เป็นไง เอ้าหายแล้วเหรอ
อ้าว
แล้ว
น่ากลัวว่ะเหี้ยห
อันนีู้คืออะไรอ่ะ ไปได้ปะ
โคตรน่ากลัวด้วยว่ะ
มันน่ากลัวเลยเฮ้ยมาแล้ว
ไหน
มาแล้วมา
อุ้ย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 
เอ้ยกี่
มีเสียงด้วย
เฮ้ย
เอ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้า
เฮ้ยสองตัวไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้า
เชี่ยแล้ว
เอาสวยสวยนะ
โดนรวบ
วิ่งนี่ไงทางออก
สวย
แน่เอ้ยประตูประตูประตู
เอ้ยกินไม่ได้กินไม่ได้
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอเนจีหมดเอเนจีหมดกูต
ตัดหน้าเลย
มากว่าบอมึง
าย
เฮ้ยกูตาย
พี่ผมเหนื่อย
กูตาย
ผมเหนื่อย
กูก็เหนื่อย ยา
อ้าตาย
ยา
เอื้อ ตาย
เรียบร้อยไอ้กูตาย
เฟล
เอ่อ
ว้าวสนุกจัง
ทำไมมันดู
เอ้ย
โง่ๆจัง
เฮ้ยมันอย่าพูดโง่นี้
ก็สนุกเหมือนกันนะ
โอ้ โหเกมมันออกจะ สุดยอด
ไปหาทางออกจาก
กลับมาแล้ว
Backroom
จะมาอีกครั้งเมื่อกี้ที่เราโดน
เฮ้ย Backroom ธรรมดาไม่ได้เว้ยต้อง Backroom Skibidi Toilet
Backroom Skibidi ดอมดอมปอมเย่เย่ ไอ้สัตว์ไปด้วย
ไอ้ อย่างโง่
กูโคตรหาย
แต่เมื่อกี้เราเจอไอ้ประตูแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เจอแล้วเอ้ยกูจำทางได้กูจำทางได้
เจอแล้วพี่แต่เราไม่รอดกัน
ตามกูมาตามกูมา
มันจะอยู่ที่เดิมเหรอ
ที่เดิมเชื่อกูเกมก็โง่แบบเนี้ย
เอ้ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะเอ้ยมึงอย่าพูดเกมโง่ดิ
เก มโง่
เกมคุณภาพขนาดนี้บอกเกมโง่เฮ้ยนี่กูจำตรงนี้ได้แล้วเราก็เลี้ยว
เนี่ย
เกมมันกี่บาทอะพี่พูดให้ผมชื่นใจอะดิ
ซ้ายไป เกม Skibidi BACKROOM ราคา 28 บาท ดูจากราคาเกมแล้วคุณภาพไม่ต้องพูดถึง
ไปละ
หุ้ยนั่นแหละเหมือนเป็นทางลูกเต๋า ไปแล้วกูกลับบ้าน
ลองไปมา
เอาไป
ล็อก
ไม่ใช่ทางออกจริงเหรอ
ไงครับไปไงครับ
มีรหัส4ตัวเอาเร็ว
อ้าวไอเชียพาโซ่ว่ะเกม20 บาท
ไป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 พี่เราลองเดากันเถอะพี่1 ถึง 999อ่ะ
โอ้ยเหี้ยเดามึง
<laughs>
เดินเล่นดีกว่า
อ๋อ
วิธีแห่งโจรนี่พี่
ไปดีกว่าแต่ตังเงี้ยคุ้นๆนะ
เออไอ้เหี้ย
มันเหมือนทางให้เราเคยตายกันเลยนะ
ถ้าเราเดินไปมันจะพลัดตกไหมนะ
ถ้าลงไปตายปะวะ
ลองเดินไปดิ
ไม่อยากเดินละกูว่าไม่เป็นไรอ่ะเออ
ไม่เป็นไรจริงเหรอ
เฮ้ยปกตินี่
เอ้า
วะ
หว่าปกตินี่หว่าเดี๋ยวตกแค่นั้น
ง่ายเลยเหรอ
มึงดูมึงดูกูมึงดูกู
แหละทรงตัวดี
ไหน จะกระโดดลงไปทำไมไอ้เหี้ย
ๆเฮ้ยพี่ผมเจอเลขหนึ่ง
อ้าว
เอ้า
เฮ้ยกูโผล่มาอีกที่เลย
จริงเหรอ
เออมึงลองกระโดดไปดิ
ไหนวะ
อ้าวไปหมดเลยเหรอ
เออมาอีกที่เลยว่ะ
ไอ้เชี่ยปะ
เออไอ้กอนมาดิ
พี่ไม่คือผมเจอตัวเลขกับพี่หนึ่งสีน้ำเงินอะ
ที่ใหม่ ก็กูไปอีกที่นึงแล้วมึงลงมาอีกที่ก่อนละ
ที่ใหม่เลยที่ใหม่เลย
อ่าไปไปเรื่อย
โดดมาที่ใหม่เลย
ไอ้ชี้มันมีที่ใหม่ด้วยเหรอ
ไปไปเรื่อยก็ได้
เออไอ้เชี่ยโหแม่ง
ไหน ว้าว ว้าว
เอ้ยโอ้โห
ที่ใหม่
ที่
มึงกลับมาเล่นบอลเหมือนเดิม
<laughs>
อย่าง
ที่
ที่ใหม่
โง่
ใหม่
โหยทำไมกลับไปอยู่ที่ล็อบบี้เนี่ยที่ใหม่
กดแล้วเริ่มใหม่เลย เราเป็นโอ้ยเสียงใครวะ
ใครวะ ไอ้เหี้ย
ตกใจหมดเลย
ไอ้สัตว์เฮ้ย
ยังยืนอยู่ที
สกิปเดบอมบอมบอม่
เดิม โคตรโง่เลย ใครเป็นคนชวนกูมาเล่นเกม
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ว้าย
สกิปดีสกิปดี โอ้โอ้ไม่นะ
ใครวิ่งผ่านหน้ากูไปวะ เอากูไม่ได้
โอ้ยมันไอ้ส้วมมาละส้วมมาละ
โอ้ยบ้ามา
ไอ้เหี้ยแล้วกูเหนื่อยด้วยนะ
พ่อมึงทางตันด้วยมึงมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยกูอยู่ตรงนี้ กูรอด
เอ้า
เย
อ้าวอยู่บอกว่าตามกู้มา
<laughs>
ชิบหายละ
อุ้ย เอ้าไปไม่ได้อะโอ้โหแม่งตัวอ้วนเกิน
เฮ้ย มันสั่นหัวแล้วไหมหน้ากูเนี่ย เฮียละ เฮียละ กูไปไหนไม่ได้อะ ใส่รหัสไปก่อนเลย เอ้า
ทางตันตรงนี้ตัน
ไอ้เชี่ยอย่างเกมผี หันมาอีกที่หาย
เนี่ยเหรอ
ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเบ้ยบนได
ทาง
อ๋อตรงนี้ที่ผมมาพี่ตรง้นี้ที่ผมมา
โอ
ไปไหนอะ
มันโง่ มันโง่พี่ไปไม่ได้หรอก
เอา
ไอ้
ขึ้นไม่ได้สั
เกมมึงทำเสร็จมาเนี่ย
ส
ทำไมได้มาทำเชี่ยเลยนะ เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยเฮียมันโอ้แม่แม่แม่
เชี่ยละเชี่ยละ
โอ้กูตามใครก็ไม่รู้ตอนนี้
สกิปดี เย็นเย็น
อ้าวชิบหายแล้วมันตามผมมา
ไปไปไป เฮ้ย
เอ้ยเฮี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 ยแล้วเชียละ
เฮ้ยเฮ้ย
สกิล เออฉันจะตะกี้ไปที่ใส่หัวกู
เอาละตอนนี้
อย่างโง่
เราได้บอกกันแล้วครับ
ชิบมาแล้วชิบมาแล้ว
เฮ้ยกูเจอดินแดนใหม่
กูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้กูเดินจากมาเมื่อกี้เอ้ยนั่นใครอะ
เอ้า เฮ้ยเจอใครอะพี่เบนเหรอ
มึงใช่ไหม เออ
ใช่
ชี้กูนึกว่าผี ไม่มีเลยว่ะแถวเนี้ย
อ่าฮะเรียบร้อย
มึงตายเหรอ
หลงไอ้เฮีย
เฮ้ยใครอะตกใจหมด มาดิ
นี่ไงครับที่พี่ยืนมองครับพี่
เอ้ยนั่นใครอ่ะเอ้ยสวัสดี เอ้ยมึงอยู่ตรง
ไอ้
ฮัลโหลฮัลโหล
ไหนอ่ะเอ้ยมึงกระโดดดิเข้าไปรู้ดิ
อืมอืม
เออมึงเข้าไปรู้ดิ
ตอบหน่อยตอบอืมตอบตอบเดี๋ยวนี้
อ้าวมึงอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
<laughs> หวังนี้
เอ้า
มาดิ
อืม
ไหนเข้าไปไหนอ่ะ
เอามาเอามาเอามาดิ ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้กันที่กูเจอ ไอ้มึงระวังเอ้
พี่ ถอย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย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 
เฮ้ย
ไอ้นี่ แค่เพลงขึ้น
สกิปดีอะไรเหรอ
แค่เพลงขึ้นก็เราใจ
มึงโดนแน่กูบอกเลย
แหมไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
โดนโดนดิอ่ะ
โอเค อีเรียบร้อย
ไม่นะพี่เบนตายต่อหน้าเลย
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
สปีกเกอร์จำ
เมื่อไหร่จะผ่านเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เออ
หลุมดักควาย
ไปไหนอ่ะ
เลขเก้าสีเขียว
เลข 9สีเขียวอ๋อแสดงว่ามันเกิดที่เดิมตลอดเลย ไอ้รอบใหม่นะ
ใช่แค่สุ่มเลขเฉย
ไม่ ในรูมพี่อะที่บอกอะไหนรูมดักควาย
ไหนอะหลุม
นี่
อยากเห็นจังเลย อ๋อหลุม
เฮ้ย
ก่อนหน้า
มันอยู่นี่เลยเหรอ
ที่ใหม่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยล่อมันตกเปล่ามึงลองไปล่อดิ
เฮ้ย มาละมาละมาละ
ไม่ดีมั้ง
ลองไปล่อดิลองล่อดิ
เฮ้ยมันไม่ยอมมา
เอ้าหักเลี้ยวเฉย
เลี้ยวกลับเลยเฮ้ยมันฉลาด
เฮ้ยมันเฮ้ยเซิร์ฟมันเดินตกได้เหรอ
ไม่รู้ว่ามาดิมาดิ
ลองดิลองดิ
เฮ้ยมันโง่ตาย
เออ
ไม่เห็นมันจะล่วงเลยไอสัตว์ไม่เห็นแม่งจะล่วงเลยกูเนี่ยจะล่วงแทน
โอ๊ยไปไป
เฮ้ย
เออไปดิไปดิไอ้โดดมึงโดดดิไปที่ใหม่ดิ
โดนไปที่ไปผมก็ตายดิ กูไป
เอาละโดนทอดทิ้งอะ
ไอ้ก้อนจุกว่ะ
เออบอมโบเย่เย่เลย
ไอ้เหี้ยแม่งมาตามเราละ แล้วนี่ทำไว้ทำไมอ่ะ
อะไรวะ
ทำเอาไว้ถางไหมพี่
มันอาจจะเป็น
ไอ้ล่องเชี่ย
มันจะเป็นที่เราต้องมุดไปก็ได้นะเว้ย
มันจะมุดได้อะ
ในอัปเดตต่อไปอ่ะ
อัปเดตนี่อัปเดตหน้าด้วยอ่ะ
เฮ้ย
มึงถามว่ากูจะเล่นต่อไหมล่ะ
ไม่
เฮ้ย
เออเอ้ย
อ่ะ
ใครอ่ะ
อุ้ย
เอ้าเฮ้ย
ใครอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย
ไม่ใช่กูนะนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไฟหัวไฟหัวกล้วยเหมือนกันด้วยอีก
เฮ้ยกูตกใจนะกูมึงไอ้เหี้ยเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจเหี้ยอะไรกู
เอ้ย เอ้า
เอ้า
บุคคลแขกรับเชิญพิเศษหรือเปล่าพี่
เอ้าอะไรวะมึงใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แขกรับเชิญพิเศษหรือเปล่าพี่
ไอ้ยมัน
เอ้า
ฮะ
คนเล่นเหรอ
ไอ้ยคนเล่นเหรอ
ใช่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 
เหรอ
อ๋อไอ้ตกใจ
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
เออ
กูตกใจด้วยย่างแรกมึงไอ้สัสเลย
เหี้ยแล้วก็นึกว่าตัวปลอมกู
โอ้ยเชี่ย
อ๋อคนเล่นเนี่ย
โฮลา
เออโหลา
โฮลาสวัสดี
อ๋อโค
กูตกใจหมดแม่งเดินมาดุ่มๆดุ่มๆมาหาพวกกู
โค
โอ้ยนี่ไงเลขสามสีน้ำเงิน
ไหน
สีฟ้านี่นี่นี่
สามน้ำเงิน
เก้าสาม
โหลตัวเลขเอ้ยพี่ผมเจอ
ไหน
เลขสองสีแดงนี่นี่
ไหนวะ ไหนไหนไหน
กลับมากลับมาให้เร็ว
นะวะ
ไหน
นี่นี่นี่ห้องนี้โอ้โหติดติดติด
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
เฮ้ยสองแดง
สองแดงโอเคอีกตัวหนึ่งเดาแม่ง
สองแดง
เต้าเลยเหรอ
เออเดาไปเลยแค่ตัวเดียว
เออแค่หนึ่ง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 ในเก้าอ่ะ
อันนี้คือเชี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ไงพี่ที่ผมบอกไงร่องรอยของแบบ
ไอ้ก็
เฮ้ยแล้วกูออกไม่ได้เฮีย
ถูก
เอ้า
อุ้ย
เฮียแล้ว
เอ้า
เอาออกได้อยู่เฮ้ยนั่นไงนั่นไงกูเห็นมันแล้ว
ไอ้กูเห็นเพื่อนแล้ว
เออมันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งมันไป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 
ไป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 
เอาอยู่ไหนอะ
ไปประตูกันเถอะ
เฮ้ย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 ไป
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
ไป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 
โม
ดีดีดี
เฮียแล้ว
กูเข้าซอกกูเข้าซอกโอ้ยมึงก็ว่าแม่มึงเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยดักหน้า
มันขับผ่านกูมันขับผ่านโอ้ผ่านพ่อ
กินไปดิบมบมบมเยอะ
กูตาย
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
กูตายกูดูพวกมึงเอา
อ้าว
เรียบร้อยอุตส่าห์ได้
เอาไว้ซะเปล่า
ใจ
เฮ้ย ใครอ่ะ
เฮ้ย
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 โอ้โห
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ช่วงเกินเข้าคลิปจะได้ตื่นเต้นไม่มีอะไรหรอก
<laughs> ไอ้เหี้ย
การโฆษณาการแสดง
เสก เสกเกินไอ้เหี้ย ไม่เลียวเลยไม่เลียวเลยไม่ชอบมึงไม่ดูแหละกดดิไลค์
แค่กูมาเล่นเกมนี้กูก็คิดยากแล้ว
<laughs> เฮ้ยใครอ่ะ
กู เลวคนว้าย
โอ้ย
ตกใจว่าไอ้เหี้ยนี่ jump scare กูโคตร
ผมเจอ
อะไร
เหี้ยเลยยังอยู่โผล่มาพ่อมึง
เฮ้ยมันมาเลย
อุ้ยตกใจจริง
<laughs> มีด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ดิ
ไหน Skibidi มึงจำเอ้ย
เฮ้ยนั่นไง เชี่ยแล้วพี
ขวยขวยวิ่ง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 ไอ้ชิววิ่งวิ่งจะหยุด
ท ว้าย ไปไอ้กูเหนื่อย
โอ้ ไปไหนแล้ว
มันจกไส้กูอีแล้ว
<laughs> เฮ้ย มึงโดนปักใจกี่ละกันนะฮะ
เยอะจังเลยแถวนี้
เฮ้ยเจอแล้วสองเขียว
เปิดมาอยู่ ไหน ว้าวสองเขียว
สองเขียวสองเขียว
ผมเจอเลขสี สีเหลืองเลขสี่
นี่เหรอ สีเหลืองสี่
เจอแล้วเจอแล้ว
เหลืองสีเหลืองสี
เฮ้ยนี่ไง
อะไร
บนเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เออว่ะ
เลขอะไร
สีแดง
แดง แดงสี่
เอ้าไอ้สีเหลืองเฮียแล้ววะ
โอเคได้ 3ตัวแล้วไปเจอกัน
เอ้ย
ไปเจอกันเลย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันดัก
ด้วย
พี่
เรียบร้อยเราสูญเสีย ทีมงานคุณภาพเราไปแล้ว
เรียบร้อยมันตายแล้ว
ยังพี่ผมวิ่งได้อยู่
กูมาผิดที่เปล่าอ่ะ
กูว่ามึงเดินผิด
ก็กูไม่รู้อะทางไหน
โธ่
อ่ะมึงนำดิ
จำไม่ได้แล้วก็เดินนำมันโถ่เอ้ย
ก็กูจะไม่รู้อ่ะ
นี่เดินตามมาหน่อยเดินตามมา
โอเคพี่ผมตายพี่ผมตายผมตายจริง
เอาทีมงานเราตายแล้วเราอย่าตายนะเว้ย
ผมโดนสองส้วมอัดเลยตอนนี้
อ้าวจริง อ้าวโดนส้มดูดไปแล้ว
มีฝั่งนี้พีท ฝั่งนี้
ไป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  เราต้องหาเลขที่มาใส่เข้าไป
save ก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มี
ไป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 
น้ำเงินน้ำเงินไม่มีใช่ไหม
น้ำเงินไม่มี
น้ำเงินเดาน้ำเงินเดา หนึ่ง
เร็วๆดิ
เดี๋ยวดิเหี้ย 2 4 4เออเลย2
ช้า
2 4 4 6 2 4 4
เร็วๆดิวะ
7 2 4 4
เลข9เปล่า
8 2 4 4เฮ้ย
9แหละ
9 2 4 4เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ละ
เฮ้ยมันเริ่มหมดเลยวะศูนย์อ่ะ
0 2 4 4
เออ
เฮ้ยเปิด
ไอ้ครูกดต้องนาน
เปิดประตูไป
โอ้ย
ผ่าน
ว้าว
เย่
ผ่านแล้วเหรอ
สู้ๆนะ
อ้าว
เดี๋ยวบอกเล่นต่อนะ
เรามากันสองคน
เอาไว้ก่อน
มันไอ้ก็ต
<laughs>
ไม
าย
่ มันน่าจะมีทางออกมันน่าจะมีทางออกไม่น่าจะมีประตูละ
ผม
เราต้องออกให้ได้เราต้องออกให้ได้
เราจะสูญเสียแล้วเว้ยสูญเสียใครคนออกไปต้องเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอาไปให้ได้
เราต้องหนี เราต้องหนีจาก Skibidi Toilet
อันนี้ปะ
Skibidi Toilet ตัวร้ายอ่ะ
เดี๋ยวพูดดิดู ดู เฮ้ยนี่ไง
ไหน
โอ้ยห้องคน
เฮ้ย
เฮ้ย
ใหญ่
ทางออก exit
เฮ้ยมันเหมือนมันมีตัวอะไรโผล่มาตรงนั้นน่ะ
มันต้องมีอะไรแน่นอนเลยข้างล่างอ่ะ
มึงลองเดินไปดิ
ไอ้กู
ลองเดินไปดิ
ว่ามันน่าจะดีดลง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
กูว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยน่ากลัวสุดๆเลย
อย่าไปอย่าไป ไปจริงเหรอ
Skibidi บอมบอมบอม
ต้องไปพี่มันต้องไปวะ
มันต้องไปมันต้องไป เฮ้ยหน้าโคตรเชี่ยเลย
โคตรยาวเลยยืด
เหี้ยละ
เฮ้ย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  ว้า
อ๋อตรงนี้ยัง
ขึ้นได้
safe อยู่ถ้า
ไม่ตาย
อ๋อ
เป็นตรงนี้ยัง safe อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ถ้าโดนด้านซ้ายอันเนี้ย
เฮ้ย กูไปได้
เฮ้ยมึงรอดได้ไงวะ
อะไรบอด
กูเก่ง
เฮ้ยมึงอย่าตายตรงนู้นนะเว้ยเฮีย
ได้เงี้ย เฮ้ยไอ้สัสโอ้โห
อันนั้นตายแล้ว
ถ้ากูตายอ่ะ
อย่า
ก็คือตายพี่
กูฝากความหวังไว้มึงด้วยนะเฮ้ยกูรอด
ไม่เอาไม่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 
อยู่โอ้โหยังมี 3อันเลย
จะตายตายรอกูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูรอดอยู่
ปุ๊บ
บอดเฟี้ยวบอดเฟี้ยววะ
ปุ๊บ สวยสวยโอ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยไอ้ยู
ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย โอ้
อุ้ยเกือบโดนไปผ่าน
ย สบายสบาย
เย่
ไป
เย
มาแล้ว
้
เย
อ้าวไอ้เห้ี้ย
บราอาชีพแล้ว
มันเกมแคสไปเลยไอ้นี่คือผ่านมึงแล้วเหรอเนี่ย
โอ้มันคือว่า loading อ่ะ
เกมคุณภาพไอ้เหี้ย เร็วๆนี้จะมีอัปเดตเวอร์ชั่น 0.2 เพิ่มด่านใหม่เข้ามา ฮะ มึงยังจะเพิ่มด่านใหม่อีกเหรอถามจริง แล้วกูต้องกลับมาเล่นปะเนี่ย